Lakoi Play สวัสดีครับทุกคนวันนี้มาพบกับ ห้า ตัวละครที่ได้วิชั่นมาแบบสุดเศร้า หรือสุดอบอุ่นหัวใจนะครับเอาเป็นว่าสะเทือนอารมณ์สุดๆไปเลยนะครับคลิปนี้เนี่ยมาจากที่ว่าก่อนหน้านี้เรามีคลิปตัวละครที่ได้วิชั่นมาแบบง่ายๆไปแล้ว แล้วก็มีคลิปที่ได้วิชั่นมาแบบสุดยากลำบากไปแล้วเช่นกัน วันนี้เนี่ยเราก็เลยมาพูดถึงอีก ห้า ตัวละครครับที่ต้องผ่านเรื่องราวสุดเศร้า หรือสุดอบอุ่นหัวใจนะครับก่อนจะได้วิชั่นมา วันนี้เนี่ยกะว่าเอาให้คนดูคนฟังนี่แบบน้ำตาแทบไหลไปเลยนะครับหรือในตัวละครบางตัวเนี่ยอาจจะรู้สึกหดหู่ตามกันไปก็ได้เช่นกัน ก็มาดูกันว่าทุกคนนะครับจะสัมผัสสะเทือนตามตัวละครตัวไหนใน ห้า ตัวนี้บ้างนะครับผม และก่อนอื่นว่าจะไปดูกันว่ามีตัวไหนบ้าง ก็ฝากกดไลค์คลิปนี้นะครับ และฝากกด subscribe ช่อง Lakoi Play ถ้าชอบคอนเทนต์แบบนี้นะของเกม Genshin Impact และ Honkai Star Rail ด้วยนะครับผม แล้วก็สุดท้ายนะครับฝากผู้สนับสนุนของช่อง Lakoi Play เอาไว้สักครู่เดียวครับผม ขอแนะนำ Richman Shop ร้านเติมเกมออนไลน์ที่มีแอดมินดูแล ยี่สิบสี่ ชั่วโมงและผู้ติดตามมากกว่า สามแสน คน เติมเพชร Genshin Impact ง่ายๆ โปรโมชั่นเพียบราคาถูกคุ้มกว่าเติมเอง สามารถเข้าเติมเกมบนเว็บไซต์ richman shop dot com ชำระง่ายได้หลายช่องทางผ่อนชำระนานสูงสุด สิบ เดือน โอ้พระเจ้ารอช้าไม่ได้แล้ว และยังเติมเกมอื่นๆได้อีกมากมาย และบัตรเติมเกมคุ้มๆไม่ว่าจะเป็น Roblox Riot หรือ Steam รวมถึงบัตรไลฟ์สไตล์เช่น Grab Line Tinder อยากเติมเกมสุดคุ้มสุดไวเติมก่อนจ่ายทีหลังนึกถึง Richman Shop โนหนึ่งเรื่องเติมเกม มาเริ่มกันเลยดีกว่าที่ตัวละครตัวแรกครับที่ได้วิชั่นมาแบบอบอุ่นหัวใจสุดๆ นั่นก็คือ Diona นั่นเองครับเรื่องราวการได้วิชั่นสุดอบอุ่นหัวใจของ Diona ก็เริ่มในวันที่มีพายุเข้าซึ่งกินเวลานานถึง สาม วันครับและในช่วง สาม วันนั้นพ่อของเธอที่ออกไปล่าสัตว์ก็ไม่ได้กลับมาสภาพอากาศที่เลวร้ายทำให้ทีมค้นหาและช่วยเหลือของกองอัศวินเฟลเนียสไม่สามารถทำอะไรได้มากนักความรู้สึกกลัวการสูญเสียได้เกาะกินใจของ Diona กลัวว่าพ่อของเธอเนี่ยจะเป็นอะไรไปหรือเปล่านะครับโดยความที่ห่วงพ่อของเธอเป็นอย่างมาก Diona ในตอนนั้นเองก็ได้พุ่งออกไปนอกประตูและฝ่าเข้าไปในพายุพลังลึกลับบางอย่างทำให้สายน้ำที่ขวางหน้าเธอถูกแช่แข็งและในตอนนี้เองที่ Diona ได้วิชั่นมาครับโดยทักษะการติดตามที่ยอดเยี่ยมของเธอในที่สุดเธอก็พบพ่อของเธอที่ใต้หน้าผาด้วยความช่วยเหลือจากนายพรานคนอื่นๆและเธอกับพ่อเนี่ยก็ได้กลับบ้านพร้อมกันเมื่อแน่ใจว่าพ่อของเธอปลอดภัยดีแล้ว Diona ครับถึงยิ้มออกมาได้ในที่สุดนะครับหลังจากทั้งสองกลับมาที่บ้านเนี่ย Diona ก็ได้พูดกับพ่อของเธอว่าให้ผสมค็อกเทลสักแก้วให้ไหมดื่มสักแก้วอาจจะช่วยบรรเทาอาการเจ็บได้บ้างแต่อย่าลืมนะว่า Diona เนี่ยไม่ชอบให้พ่อกินแอลกอฮอล์แบบสุดๆไปเลยนะครับและหลังจากพ่อของเธอได้ดื่มค็อกเทลที่ Diona ทำให้พ่อของเธอก็ดีใจเป็นอย่างมากที่ได้ดื่มเครื่องดื่มที่ลูกสาวชงเองกับมือช่วยบรรเทาการเจ็บปวดได้ดีกว่าแอลกอฮอล์หลายเท่าเลยนะครับถึงแม้ว่าเหตุการณ์นี้ครับจะทำให้ Diona เนี่ยมีพลังควบคุมธาตุน้ำแข็งแต่ก็ไม่ได้ทำให้เธอเกลียดเหล้าน้อยลงนะฮะยกเว้นวันนั้นนะก็จะเห็นได้เลยว่า Diona เนี่ยรักพ่อของเธอเป็นอย่างมากและด้วยความรักนี้แหละก็ทำให้เธอได้วิชั่นน้ำแข็งมาครอบครองนะครับตัวที่สองในหมวดนี้ครับก็คือ Kirara นะครับเรายังอยู่ในตระกูลแมวนะ <laughs> หลายคนอาจจะยังไม่รู้ว่าก่อนได้วิชั่นเนี่ยตัวของ Kirara เนี่ยเธออยู่ในร่างของแมวมาก่อนไม่สามารถแปลงร่างเป็นคนได้เหมือนปัจจุบันตั้งแต่ที่ Kirara เริ่มจดจำเรื่องราวได้เธอก็ร่อนเร่พเนจรอยู่นอกเมืองอินาซุมะในตอนนั้นเองเธอเป็นเพียงลูกแมวตัวน้อยที่ไม่มีชื่อและมีหางเพียงหางเดียวเท่านั้นก่อนที่เธอจะบังเอิญมาเจอกับคุณยายแสนใจดีคนนี้และคุณยายเนี่ยก็ได้เลี้ยงดูเธอมาจนถึงปัจจุบันเรื่องราวการได้วิชั่นสุดอบอุ่นหัวใจของ Kirara นะครับก็เริ่มต้นในคืนหนึ่งในฤดูหนาวที่ Kirara เนี่ยงีบหลับข้างกองไฟ ที่มอดดับไปแล้วแต่เธอนอนไม่หลับเพราะว่าเธอกำลังกังวลใจอยู่ว่าคุณยายเนี่ยออกไปข้างนอกตั้งแต่เช้านานไปแล้วนะยังไม่มาสักทีนะครับ Kirara ก็ยืดตัวมองหิมะนอกบ้านด้วยความกังวลกระวายใจแล้วก็โดดออกไปนอกหน้าต่างปีนขึ้นไปบนยอดไม้สูงมีบางสิ่งที่เหมือนหินห้อยสะดุดตาของ Kirara นะครับมันก็คือแสงของเมืองในยามค่ำคืนนั่นเองและอยู่ดีๆครับไม่รู้ว่าทำไมครับเหมือนมีพลังที่มองไม่เห็นช่วย Kirara เอาไว้ทำให้เธอเนี่ยมองเห็นคนที่มองหาอยู่ท่ามกลางแสงไฟเพียงแวบเดียวนะและเมื่อเธอลงมากลับมาที่พื้นอย่างราบรื่นนั้นเมฆก็เปิดออกให้เห็นแสงจันทร์ส่องลงมาเผยให้เห็นว่าเงาบนพื้นมีสองหางนะครับและทันใดนั้นเองครับตอนที่หญิงชราครับคุยกับเจ้าของที่พักว่าที่บ้านเนี่ยมีลูกแมวกำลังรอให้ฉันกลับไปอยู่ในขณะที่เจ้าของที่พักเนี่ยกำลังบอกหญิงชราว่าจะไม่ค้างคืนจริงๆเหรอกลับตอนนี้ไม่น่าสะดวกมั้งก็คือ feeling ว่าถามหญิงชราว่าจะนอนพักที่อื่นไหมไม่ต้องกลับบ้านก็ได้อะไรเงี้ยนะครับและหญิงชราเนี่ยก็บอกว่าเออมีลูกแมวรอฉันกลับไปอยู่แล้วอยู่ตอนนั้นเองครับก็มีเสียงเด็กสาวดังมาจากนอกประตูว่าถ้าอย่างนั้นให้หนูเป็นคนพาคุณกลับนะแล้วเมื่อหญิงชราคุณยายเดินออกไปดูนะก็พบสาวน้อยที่มีสองหางสายไปสมาอยู่ข้างหลังนะครับและนั่นแหละครับตอนที่ Kirara ครับได้ vision มาครองและสามารถแปลงร่างเป็นมนุษย์ได้นั่นเองนะครับโดยสรุปก็คือได้ vision ตอนที่ขึ้นไปมองหาคุณยายบนต้นไม้นะครับแบบพริบตาเดียวก็มองเห็นแล้วลงมาแปลงร่างเป็นคนได้เลยนะโอ้โหสุดยอดมากคุณแมวนี่ได้ vision มาแบบคล้ายกันเลยคนนึงไปหาพ่อคนนึงไปหายายนะฮะ ตัวละครตัวที่สามในคลิปนี้เนี่ยเป็นตัวที่อยู่กึ่งกลางระหว่างเศร้าๆกับอบอุ่นหัวใจนะครับจะให้ทุกคนได้ฟังแล้วก็ลองตัดสินดูว่าอยู่ในหมวดไหนนะ <laughs> ก็คือ Hu Tao นั่นเองครับเรื่องราวการได้วิชั่นของ Hu Tao คือย้อนกลับไปในวันที่จัดงานศพคุณปู่ของ Hu Tao ก่อนงานสิบวันนะครับคุณปู่ได้ล้มป่วยและเสียชีวิตลงที่บ้านนะครับหลังจากงานศพสิ้นสุดลง Hu Tao ซึ่งตอนนั้นมีอายุเพียงสิบสามปีก็แอบสะพายกระเป๋าเป้ออกไปนอกบ้านท่ามกลางความมืดอยู่คนเดียวโดยมีเพียงแค่อาหารแห้งน้ำอุปกรณ์ส่องสว่างในกระเป๋าสถานที่ที่เธอกำลังไปนั้นคือดินแดนลึกลับที่หาได้ยากในโลกหรือก็คือเขตแดนซึ่งเป็นเส้นแบ่งระหว่างชีวิตและความตายนั่นเองครับที่ใครที่เคยเล่น quest Hu Tao แล้วเนี่ยน่าจะจำได้นะ Hu Tao เนี่ยสามารถไปที่เขตแดนตรงนี้ได้นะครับโดยตามตำนานกล่าวว่าผู้คนเนี่ยสามารถเห็นครอบครัวที่เสียชีวิตไปแล้วและวิญญาณทั้งหลายที่ยังไม่ถูกเติมเต็มความปรารถนาได้ที่เขตแดนนี้ครับซึ่งเหตุผลที่ทำให้ Hu Tao เนี่ยรีบมาที่เขตแดนเนี่ยก็เพราะว่าอยากจะเจอกับคุณปู่อีกครั้งหนึ่งก่อนที่ท่านจะจากไปอย่างสมบูรณ์นั่นเองเธอเดินทางเป็นเวลาสองวันโดยไม่หยุดพักจนไปถึงเขตแดนได้แต่กลับไม่พบปู่ของเธอแต่ที่นั่นก็มีดวงวิญญาณจำนวนนับไม่ถ้วนอยู่รายรอบเธอนะครับแต่แม้ Hu Tao เนี่ยจะหาปู่ไม่เจอนะครับแต่ก็ไม่ได้สนใจเธอก็รอวันแล้ววันเล่าที่จะได้พบกับวิญญาณปู่ของเธอน้ำและอาหารที่พกติดตัวมันน่ะก็ค่อยๆหมดไปเรื่อยๆจนแทบไม่เหลือถึงอย่างนั้นปู่ของเธอก็ยังไม่ปรากฏตัวออกมาในตอนนั้นเองกลับมีวิญญาณหญิงชราที่ Hu Tao ไม่เคยเจอมาก่อนปรากฏตัวขึ้นแล้วบอกว่าเธอนี่ดื้อจังเลยนะเหมือนกับตาแก่เปียบเลยเสียดายก็เพียงแต่ว่าพวกบรรพบุรุษของเธอในแต่ละรุ่นนะต่างก็ใช้ชีวิตอย่างตรงไปตรงมาและดำเนินชีวิตอย่างตรงไปตรงมาอย่างหลายชั่วอายุคนเพราะฉะนั้นจงกลับไปซะเถอะกลับไปที่ที่เธอเคยอยู่ซะพูดดังนั้นเสร็จหญิงชราลึกลับก็กล่าวอำลากับ Hu Tao หลังจากนั้นก็หายเข้าไปยังส่วนลึกของเขตแดนตอนนั้นเอง Hu Tao ก็ได้เข้าใจว่าการที่คุณปู่ไม่ยอมปรากฏตัวมาเสียทีนั้นเป็นเพราะว่าท่านเนี่ยได้ข้ามเขตแดนไปแล้วไปในที่ที่ท่านควรอยู่ตั้งนานแล้วนะครับแล้วก็ได้เห็นว่าคุณปู่เนี่ยเป็นคนที่ตรงไปตรงมามาทั้งตลอดชีวิตไม่ได้มีความเสียดายเสียใจอะไรหลงเหลืออยู่เบื้องหลังแล้วทำไมตัวเธอเองถึงคิดว่าการจากไปของปู่เนี่ยเป็นเรื่องที่น่าเสียใจด้วยล่ะ Hu Tao ก็เริ่มยิ้มได้ครับแล้วก็เริ่มต้นการเดินทางเพื่อกลับบ้านพอ Hu Tao กลับมาถึงบ้านปุ๊บก็ไม่รู้ว่าตั้งแต่เมื่อไหร่ที่มี vision สีสันสดใสเพิ่มเข้ามาอย่างเงียบๆนะครับและตอนนั้นแหละตอนที่เธอได้ vision มานะครับเป็น moment ที่เธอปล่อยวางความอยากจะเจอกับปู่และ เห็นว่ายอมรับการจากไปของปู่ได้นั่นเองนะครับก็ตอนแรกเนี่ยก็ดูเศร้าทีเดียวแต่สุดท้ายเนี่ยมันก็ดูอบอุ่นใจดีนะเพราะสุดท้าย Hu Tao เนี่ยก็เข้าใจว่าเธอรักปู่ของเธอมากๆอยากจะเจอปู่เป็นครั้งสุดท้ายแต่พอเข้าใจในมุมของปู่ที่ท่านจากไปแล้วอย่างตรงไปตรงมาแล้วก็ไม่ได้มีความเสียดายอะไรก็ปล่อยวางได้กลับบ้านมาพร้อม vision เลยนะฮะ โอเคก็เรื่องนี้อยู่ในเขตไหนครับอยู่ในเขตเศร้าๆหรืออบอุ่นหัวใจก็คอมเมนต์กันมานะ <laughs> ต่อไปนะครับตัวละครตัวที่สี่ในคลิปนี้นะอันนี้จะเริ่มเข้าเขตเศร้าแล้วก็คือชิกาโนอิน Heizou นั่นเองนะครับเป็นตัวละครที่มี character ดูสงบเก่งรอบด้านนะครับต่อยคนได้ด้วยแต่ใครจะรู้ว่าเรื่องราวก่อนใน vision ของเขานั้นเศร้าสุดๆชนิดที่เรียกได้ว่าปวดตับกันเลยทีเดียวนะครับเรื่องราวก็มีอยู่ว่าในวันเทศกาลงานหนึ่ง Heizou เนี่ยได้ได้รู้จักกับเพื่อนคนหนึ่งที่มาจากตระกูลพ่อค้าที่นำของเล่นแปลกใหม่มาให้ Heizou อยู่เสมอเมื่ออายุเพิ่มขึ้นเนี่ยความสัมพันธ์ของทั้งสองคนก็สนิทกันมากขึ้นแต่ Heizou ก็เริ่มสังเกตว่าเสื้อผ้าของเพื่อนเนี่ยมักจะสกปรกมอมแมมผมยุ่งอยู่เสมอดูไม่เหมือนคนที่เกิดมาในตระกูลที่รวยๆเลยนะครับเขาก็เลยเปิดใจถามว่ามันเป็นยังไงมันเกิดอะไรขึ้นและเขาก็คิดไม่ถึงนะว่าเพื่อนของเขาเนี่ยจะยอมรับออกมาตรงๆเลยครับว่าตัวเองนั้นน่ะโกหก Heizou มาตลอดของขวัญที่มีให้มาเนี่ยเขาขโมยมาจากสมาคมการค้าและเขาก็เคยคิดจะขโมยของมีค่าจาก Heizou ในวันแรกที่เจอกันด้วยนะครับแต่ก็คิดไม่ถึงว่าสุดท้ายเนี่ยจะกลายเป็นเพื่อนกันตอนนั้น Heizou โกรธมากไม่แน่ใจว่าโกรธเพราะโดนเพื่อนหลอกหรือโกรธเพราะว่าเพื่อนที่คิดว่าสนิทมากนั้นเนี่ยจริงๆแล้วเป็นโจรกันแน่นะครับก็คือด่าเพื่อนมายกใหญ่เลยว่าจะไม่เล่นกับนายอีกแล้วแล้วก็โยนของเล่นที่ได้มาเนี่ยโยนทิ้งโยนทิ้งโยนทิ้งจนสุดท้ายเนี่ยเหลือเพียงก้อนหินสีเขียวก้อนหนึ่งนั่นคือสมบัติที่ Heizou กับเพื่อนสนิทคนนี้เนี่ยเก็บมาจากลำธารด้วยกันนะครับหลังจากนั้นทั้งสองก็ไม่เจอกันอีกเลยหนึ่งปีหลังจากนั้นงานเทศกาลที่ Heizou พบกับเพื่อนเนี่ยก็หวนกลับมาอีกครั้งหนึ่งและ Heizou ครับก็ได้ก้มลงไปหยิบหินก้อนนั้นออกมาจากใต้เตียงด้วยเหตุผลบางอย่างนะครับและติดตัวไปที่งานเทศกาลด้วยที่งานเนี่ย Heizou ก็ได้พบกับเพื่อนคนนี้อีกครั้งหนึ่งแต่ตอนนั้นครับเพื่อนสนิทของเขาเนี่ยกำลังล้มพับอยู่ริมถนนโดยที่มีเลือดท่วมไปทั่วร่างพร้อมเสียงกรีดร้องจากฝูงชนโดยรอบเรื่องราวก็คือก่อนหน้านั้นไม่นานเนี่ยเพื่อนสนิทของเขาเนี่ยได้มีเรื่องกับนักเลงที่คิดจะมาขโมยกระเป๋าเงินของเขาและถูกนักเลงที่กำลังตื่นตระหนกควักมีดออกมาแทงที่กลางอกเลยนะครับทั้งสองได้พูดคุยกันแป๊บหนึ่งและเพื่อนของ Heizou เนี่ยก็ได้สิ้นใจไปต่อหน้าเขาเลยหลังจากนั้น Heizou เนี่ยก็จำไม่ได้เลยครับว่าตัวเองกลับมาถึงบ้านได้ยังไงแล้วก็ก้อนหินสีเขียวที่ Heizou เก็บมาจากเพื่อนสนิทที่ลำธารด้วยกันตอนนั้นน่ะก็เรืองแสงกลายเป็น vision ณ moment นั้นเองนะครับก็สมกับเป็นตัวละครชายธาตุลมนะครับยังคง concept เพื่อนตายอยู่นะครับก็เป็นเรื่องการได้ vision ที่มีโอ้โหทั้งโอเคความสุขก็ได้นะความเศร้าและความหดหู่ภายในเรื่องเดียวเลยนะฮะและตัวละครตัวสุดท้ายในคลิปนี้ครับตัวที่ห้าก็คือ Dori นะครับหลายคนอาจจะไม่ไม่เคยรู้ว่า Dori เนี่ยได้ vision มายังไงนะครับจะบอกว่าเศร้าที่สุดในคลิปนี้เลยก็ว่าได้นะเรื่องราวเนี่ยมีอยู่ว่ามีเด็กหญิงสองคนนะครับวัยไล่เลี่ยกันเป็นพี่สาวน้องสาวกันนะครับสนิทกันมากๆนะครับคือเดินกุมมือทำเพลงด้วยกันใช้ชีวิตเที่ยวเล่นกันไม่ว่าเวลาจะผ่านไปกี่ปีนะฮะเวลาของสองคนนี้เนี่ยดูเหมือนไม่มีที่สิ้นสุดเลยเวลาได้อยู่ด้วยกันนะครับจนวันหนึ่งครับคนที่เป็นพี่สาวเนี่ยเริ่มไอเป็นเลือดออกมาไม่หยุดในบ้านเนี่ยก็มีผู้ใหญ่แปลกหน้ามามากมายพวกเขาเนี่ยก็พูดกันไปกันมาอธิบายถึงอาการป่วยที่ยากจะเข้าใจให้คนรอบข้างฟังมีน้ำเสียงที่จริงจังแล้วก็แบบแต่ละคนก็ส่ายหัว แล้วก็ถอนหายใจออกมานะครับตอนนั้นเองน้องสาวเนี่ยไม่รู้เกิดอะไรขึ้นก็มาเยี่ยมพี่สาวทุกวันผู้เป็นพี่สาวเนี่ยก็มักจะมีสีหน้าที่ยิ้มแย้มแจ่มใสอยู่เสมอบอกว่าเนี่ยพี่ไม่เป็นไรหรอกพักผ่อนสักหน่อยก็หายแล้วเมื่อน้องสาวผู้ไร้เดียงสาได้ยินพี่สาวแย้มยิ้มและพูดเช่นนั้นดวงตาที่แสนบริสุทธิ์ของน้องเนี่ยก็เต็มไปด้วยความหวังแล้วก็แบบมีการจินตนาการว่าเนี่ยวันพรุ่งนี้เนี่ยจะได้ไปเดินเล่นด้วยกันอีกแต่แล้ววันหนึ่งขณะที่ทั้งสองกำลังพูดคุยกันอยู่นั้นจู่ๆพี่สาวก็ยกมือขึ้นมากุมอกเอาไว้แน่นร่างผอมบางของเธอล้มลงบนเตียงน้องสาวที่เอื้อมมือไปกอดพี่สาวเอาไว้นั้นพบว่าร่างกายของของผู้เป็นพี่สาวเนี่ยตอนนั้นเนี่ยช่างเบาหวิวสุดๆราวกับขนนกนะฮะหลังจากนั้นมาน้องสาวก็พบกระดาษยับๆแผ่นหนึ่งถูกซ่อนไว้ใต้หมอนมันคือใบสั่งยาของแพทย์บนรายการเนี่ยเขียนสมุนไพรที่ใกล้สูญพันธุ์เอาไว้ซึ่งสมุนไพรนี้เนี่ยมีเพียงนักสะสมไม่กี่คนเท่านั้นที่มีไว้ในครอบครองถ้าต้องการจะซื้ออันนี้เนี่ยอย่างน้อยต้องมีเงินหลายสิบล้านโมราถึงจะซื้อได้เป็นราคาที่มหาศาลจนครอบครัวที่ไม่ได้มีฐานะเนี่ยไม่กล้าแม้แต่จะคิดครับตอนนั้นเองผู้เป็นน้องสาวก็เก็บเศษกระดาษใส่เข้าไปในเสื้อผ้าและแอบตัดสินใจอย่างเงียบๆถึงจุดมุ่งหมายในชีวิตของเธอว่าต้องหาโมราให้ได้มากๆถ้าเรามีเงินเยอะๆนั้นเราจะได้ไม่ต้องเห็นคนรอบข้างเผยรอยยิ้มที่แสนขมขื่นออกมาอีกถ้าเป็นแบบนั้นก็จะได้ไม่ต้องพบเจอความสูญเสียอะไรไปเนื่องจากไม่มีเงินอีกแล้วนะครับและในช่วงนั้นเองครับที่เหล่าทวยเทพได้มองมาที่เธอและ Dori ครับก็ได้ vision มาตั้งแต่ตอนนั้นเลยนะนอกจากเป็นเรื่องราวที่รู้ว่า Dori ได้ vision มาเพราะอะไรแล้วเนี่ยยังรู้เลยว่าทำไม Dori เนี่ยถึงเป็นบุคคลที่รวยขนาดนั้นนะครับหนึ่งในบุคคลที่รวยที่สุดในทวีปแต้แวดนะฮะเรามีคลิปเรื่องนี้ด้วยนะครับไปย้อนดูได้นะคลิปบุคคลที่รวยที่สุดในทวีปนะก็นี่แหละคุณ Dori เนี่ยก็เสียพี่สาวไปตั้งแต่ยังเด็กๆอยู่เลยนะครับโดยอาการป่วยของพี่สาวที่ต้องใช้เงินจำนวนมากถึงจะรักษาได้นั่นเองนะครับก็ฟังมาหมดห้าตัวแล้วเนี่ยใครรู้สึกยังไงกับตัวละครไหนบ้างตัวไหนเศร้าที่สุดหรือสัมผัสหัวใจมากที่สุดเนี่ยก็คอมเมนต์มาคุยกันได้เลยนะครับผมอยากฟังเรื่องราวอะไรดีๆหรือเศร้าๆ <laughs> หรือมันๆจากเกม Genshin Impact เนี่ยก็คอมเมนต์มาได้เลยนะครับผมถ้าชอบคลิปแบบนี้เนี่ยก็คอมเมนต์มาได้นะหรือว่าอยากดูคลิปแบบไหนก็คอมเมนต์มาได้เช่นกันนะครับผมสำหรับวันนี้โอ้โหเอาจริงนี้อัดคลิปนี้มาก็เริ่มรู้สึกแบบอื่นๆเหมือนกันนะเนี่ยโอ้ก็ลาก่อนก็ขอลาไปก่อนนะขอบคุณทุกคนมากๆที่ดูมาจนจบถึงตอนนี้นะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับทุกคนบ๊ายบาย